นี่ก่อน เวียนวก ผมยกมือไหว้ กราบนา กราบนาย พี่น้อง ยืนใจประมา และแฟนที่มานั่งมองย้ายหม่นมองนะแม่ แก้วมังกรรอกูลูกชายกู้เกียรติเป็นระยะ ทำเกลียดคืนคม และนี่ไม่ดีแช่ง ให้แข่งใจชมทำไม นิยมผมแย่ นี่ชีวิตดาวร้ายใครใครไม่รู้ถูกคนละข่มขู่ตะคอก น่ะเกิดเป็นละดาวร้ายไม่เป็นอะไรดอกแฟนคลับเขามาหยอกเย้าแย่ ถ้าบอกวันนี้นะโรงมันก็ต้องโกงกันละนะโกงกันนะจ้าจ้านะเจ เพราะเป็นละดาวร้ายแล้วมันต้องใช้เหลี่ยมเล่ คงสมและคะเน แน่แน่ แม่เอวกิ้วกิ้วเฮ้ยแม่คิ้วกองกอง ว่าเห็นใจ ตัวโกงที่แก ดียังมีคนเห็นใจวะเฮ้ย ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลขอบคุณ ขอบคุณพี่สมด้วยนะจ๊ะสำหรับรางวัลน้ำใจ